สวัสดีค่ะ วันนี้คุณย่าจะมา ล้างเหรียญดูนะคะ เหรียญที่คุณย่าเก็บสะสมเป็นเหรียญสตางค์นะคะ เดี๋ยวคุณย่าจะมาลองวิธีนี้ดูนะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆใช้วิธีไหน เดี๋ยวคุณย่าจะลองทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะคะ สิ่งที่คุณย่าใช้ก็จะมีอันนี้เป็นน้ำส้มสายชูนะคะ เดี๋ยวคุณย่าเทน้ำส้มสายชูไปก่อนนะคะ นี้ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆใช้วิธีไหนเนาะพอคุณย่าเก็บสะสมเหรียญบางทีก็เก่าขึ้นสนิมนะคะ แล้วก็ไม่รู้จะใช้วิธีไหนคุณย่าจะลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ อันนี้ก็คือน้ำส้มสายชูที่เรา ปรุงรสปรุงอาหารนี่แหละค่ะ น้ำส้มสายชูนะคะ เดี๋ยวคุณย่าขอ เทน้ำส้มสายชูก่อนนะคะ เตรียมไว้เอาแบบสดๆไปเลยนะคะ แล้วก็จะใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ เกลือบ้านเรานี่แหละ เกลือปรุงรส เกลือปรุงอาหารเรานี่แหละนะคะ ใส่ไปด้วยนะคะ ใส่ไปด้วยเลย อันนี้เป็น วิธีที่คุณย่าคิดว่า <laughs> คุณย่าคิดว่าน่าจะได้อยู่นะคะ แล้วก็เป็นเหรียญนะคะ เหรียญที่คุณย่าเก็บสะสมแล้วก็ขึ้นสนิมมานะคะ คุณย่าจะแยกเป็นพศไว้นะคะ เดี๋ยวจะเอาชุดนี้ลงไปก่อนนะคะ ชุดนี้ลงไปก่อนเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะ นั่นเรามาดูกันนะคะ วิธีของคุณย่ามืดไหมเนาะ มืดไหมเนาะได้อยู่ได้อยู่ คุณย่าคิดว่าน่าจะได้อยู่ อันนี้เป็นวิธีการเก็บเหรียญไอ้ล้างเหรียญนะคะ เป็นวิธีการล้างเหรียญเดี๋ยวคุณย่า แค่เขาไว้นิดนึงนะคะ เอาแบบว่าไม่ต้องตัดต่อกันไปเลยนะคะ เริ่มเริ่มสะอาดละ เดี๋ยวคุณย่าจะให้ดู แต่อันนี้ไม่ได้พักกล้องหรือว่าอะไรเลยนะคะ สีเขาแบบ โดนกัดไปโดยอัตโนมัติเลย <laughs> เดี๋ยวคุณย่าก็จะพักไปอีกสักครู่หนึ่งยังไม่สะอาดดี ได้อยู่นะคะ ได้อยู่ได้อยู่ สำหรับวิธีล้างเหรียญของคุณย่านะคะ วิเงาวับเลยแหละเฮ้ยมึงดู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  นะคะ นี่ไงเงาวับเลย สะอาดอยู่สะอาดอยู่ ใช้ได้อยู่ค่ะวิธีนี้ใช้ได้อยู่นะคะ เดี๋ยวคุณย่าขอไปเช็ดมาให้ดูก่อนนะคะ อันนี้ก็คือสะอาดแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นน้ำส้มสายชูกับเกลือนะคะ ไม่ต้องแช่เลยค่ะ แป๊บเดียว แต่อันนี้นี่น่าจะสกปรกมากอยู่ยังไม่ได้ออก เดี๋ยวแช่ต่อ เดี๋ยวแช่ต่อ เดี๋ยวคุณย่าไปเช็ดมาให้ดูนะคะ มาแล้วค่ะ ใสวิ่งเลย ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ วิธีนี้เนาะ ใครที่เก็บสะสมเหรียญนะคะ ลองทำดูนะคะ อันนี้เป็นเหรียญสตางค์นะคะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้คุณย่าล้างแล้วก็เช็ดมาแล้ว ส่วนนี้ก็ยังแช่ไว้อยู่ก็มีนะคะ เพราะคุณย่า มีอยู่เยอะ กำลังคิดหาวิธีล้างโอ้ยมาได้วิธีนี้โอเคเลยค่ะ สุดยอดสุดยอดเลย ยังกับออกมาจากโรงผลิตใหม่ๆเลยเนี่ย <laughs> ลองเอาไปใช้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ